สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มารีวิวเอชชัว อันนี้คือเอชชัวนะคะ จะทำให้ผอมเหมือนเกลือมากๆค่ะ แต่ว่ามันคือ coffee
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเป็นโกโก้
ใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันเหมือนกันกับกับ
กับกาแฟค่ะ
กับกับกับกาแฟ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ F H U Coffee ค่ะ
ถูกต้อง
กินแล้วให้ทำไมคะ
มันกินแล้วให้ผอมสวย
เออ
ถ้ากินอันเนี้ย ไม่ใช่ผอมมันมัน หุ่นไล่กานะคะผอมผอมเหมือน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 นะ เหมือนสวยเลยสวยแล้วก็ไปแต่งงานกับคนได้เลย
โอ้โหพอผอมสวยแล้วก็ไปแต่งงานกับคนได้เลยเหรอคะ
ใช่เนี่ยเอชชัวมันช่วย
เอ้ยเป็นแบบไหนคะ
นี่วู้ น่ากินเนาะ
น่ากินนะคะเด็กกินได้ไหมคะ
เด็กกินไม่ได้อย่าอย่านอนไม่หลับ
โอ้
ได้ตัวแทนนะคะ
<laughs> ซื้อได้ที่ตัวแทนค่ะ
ถ้ากินแล้วให้ผอมมันชื่อว่าเอชชัวถ้ามี มันคือเอชชัว
ของใครคะของใครคะ
ของพี่เปิ้ล
ของพี่เป้ย